สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้วค่ะมื้อนี้ฟางจะพามา อัปเดตแตงโมนะคะจากที่ทุกคนเห็นข้างหน้าอยู่แล้วนะคะก็จะรู้อยู่แล้วว่าเป็นอิหยังค่ะ นี่ก็จะเป็นแตงโมของเฮานั่นเองนะคะตอนนี้แตงโมของเฮาก็ครบ1เดือนกับอีก1อาทิตย์นะคะหรือว่า38มื้อนั่นเองนะคะ38วันนะคะแตงโมของเราปีนี้ก็ถือว่า ต้นโตเร็วมากนะคะเพราะว่าปีที่แล้วถ้าย้อนกลับไปเบิ่งคลิปก็จะเห็นว่า เดือนกับอีกอาทิตย์หนึ่ง เถาจะบ่ยาวขนาดนี้นะคะแล้วลูกจะบ่เริ่มกันติดเยอะขนาดนี้นะคะแต่ว่ามาปีนี้ต้นสมบูรณ์ดีค่ะสงสัยจะได้น้ำฝนดีนะคะ แล้วก็สงสัยจะเป็นเพราะปุ๋ยเคมีด้วยค่ะเพราะปีนี้ ใส่เคมีนะคะบ่ได้ใส่อินทรีย์ค่ะ นี่นะคะฟางก็พามาอัปเดตแตงโมนะคะเดือนกับอีก1อาทิตย์แต่ว่าฟางอยากให้เห็นว่าตอนนี้ แตงโม เริ่มติดลูกแล้วนะคะลูกใหญ่ก็มีเยอะเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเห็นแตงโมชัดๆเบิ่งไอ้นี่ชัดๆก่อนค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือศัตรูพืช ศัตรูอันร้ายกาจนะคะเต่าแดงเต่าทองแดงนะคะ ไอ้ตัวเนี้ย กัดกินใบค่ะดูดน้ำเลี้ยงของใบนะคะเนี่ย ใบจะเหลืองแบบเนี้ยค่ะแล้วก็จะพาเพลี้ยมาด้วยพาเพลี้ยน้ำตาลมาด้วยนะคะ ปีนี้บ่ค่อยมีโรคปานใดนะคะจากที่ฟางสำรวจมาอาจจะมีแค่นิดส่วนน้อยๆค่ะแต่ว่าบ่ค่อยเยอะนะคะ นี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะเศษซากที่ เต่าทองมันจัดการไปนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะแตงโมที่ลูกใหญ่แล้วนะคะพอที่จะเอามาใหม่มาห้องได้เลยเนาะค่ะแค่เดือนก็อีกอาทิตย์เดียวเองอะค่ะเนี่ยลูกยังใหญ่แล้วอะค่ะ ฟางได้ไอ้ลุงมาฉีดฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนไอ้พวกน้ำหมักอะค่ะ ฉีดพ่นไปตอนเดือน1เดือนก็อีก2มื้ออะค่ะ ลุงมาฉีดพ่นตอนตี 5นะคะ ฟางตื่นบ่ทันนะคะ ฟางบ่รู้ว่าลุงมาฉีด ฟางก็เลยบ่ได้มาถ่ายให้เบิ่งนะคะ ตอนที่ลุงฉีดอะค่ะ แต่ว่าลุงฉีดไปแล้วแค่รอบเดียวแค่นั้นล่ะค่ะ จากที่ครบเดือนหนึ่ง ฟางยังบ่ทันได้ให้ปุ๋ยอะไรเพิ่มนะคะ ก็จะอยู่แค่ประมาณนี้ค่ะ ให้ปุ๋ยแค่สูตร15 15รองพื้นก่อนปลูกแค่นั้นเองค่ะ นี่แตงโมลูกใหญ่ของเราค่ะ เดี๋ยวฟางจะไปหาไม้มาฮองนะคะ ถ้าเอาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราพาย่างไปเบิ่งอีกหม้องอื่นด้วยนะคะ ฟางเห็นมีติดลูกเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าปีนี้ลูกอาจจะบ่ดกปานใดค่ะ ที่คาดการณ์เบิ่งนะคะ เพราะว่าซะส่วนหลายมันจะเป็นดอกตัวผู้ซะส่วนเยอะอะค่ะ ดอกตัวเมียจะบ่ค่อยมีค่ะ บ่มีดกปานใดนะคะ จะเป็นตัวผู้ซะส่วนหลายค่ะ มีอีกหนึ่งลูกค่ะ แอบอยู่นี่ค่ะ อันนี้ก็พอฮองแล้วค่ะ ต้องมาฮองไว้ค่ะ กันเส้นดิน แม่นมาบุกนี่ บุกละค่ะ บุกแล้ว แต่ว่าเจาะยังบ่ทันได้ถึงนะคะ เจาะบ่ทันได้ถึงข้างในค่ะ แต่ว่ามีฮอยแล้ว แปลว่า ถ้าดินชื้นฝนตกแบบนี้ล่ะค่ะ เส้นดินมักหลายค่ะ ไอตัวเส้นดินนะคะ เสี้ยนดินนะคะ ฝนเพิ่งตกไปแค่มื้อสองมื้อที่แล้วนะคะ นี่ล่ะค่ะ ตัวนี้มันชอบมากเลยค่ะ เวลาดินซุ่มๆอะค่ะ มักมาเจาะแตงโมนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะติดด้วย นี่ลูกเงาสวยนะคะ นี่เอาไปต้มกินกับป่นโอเคเลยค่ะ ประมาณนี้ แต่ว่าต้นเนี่ยเริ่มจะมีอาการนะคะ ใบเหี่ยวแห้ง ราน้ำค้างแท้ค่ะ เพราะมันเป็นแค่เถานี้เดียวอะ เนี่ยค่ะ ไปแบบนี้แล้ว แปลว่าราน้ำค้างค่ะ ถ้าเป็นราไอ้เพลี้ยน้ำตาลมันจะออกเหนียวๆนะคะ แต่นี่มันบ่เหนียวค่ะ ก็แปลว่ามันจะเป็นราน้ำค้างค่ะ แล้วก็จะเหี่ยวแห้งไปแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็โรคอันตรายต่อแตงโมนะคะ ราน้ำค้าง ฟางจะบอกว่าฟางบ่ได้คัดไซส์ลูกไว้นะคะ บางสวนเพิ่นอาจจะแบบเลือกลูกไว้ที่ข้อเท่านั้นเท่านี้นะคะ แต่ว่าของฟาง ฟางบ่เลือก ฟางปล่อยเลยค่ะ ฟางปล่อยให้มันจะหน่วยใหญ่หน่วยน้อยก็ปล่อยเลยค่ะ ปีนี้ เพราะว่าฟางยังลุ้นฝนอยู่นะคะ <laughs> ว่าจะตกมาท่วมแตงโมบ่นะคะ ก็พยายามแบบ ถ้าเฮ็ดเยอะจั่งซี้แล้วเวลาน้ำท่วมไปแล้วแตงโมบ่ทันได้ถึงกับแก่กับเก็บอะค่ะ มันก็ส่ำเสียทิ้งนะคะ ก็ต้องเด็ดไปตำหรือไปเฮ็ดอิหยังแนวอื่นที่มันกินแดงบ่ได้อยู่แล้วนะคะ ปีนี้มันฝนเอาแนวนอนหยังบ่ได้เลยค่ะ ก็เลยปีนี้จะบ่ได้คัดลูกไว้นะคะ จะเอาแบบให้ใหญ่ตามแบบเท่าที่ตัวเองจะใหญ่ได้อะค่ะ ปล่อยเลยค่ะ แต่ว่าก็จะคอยบำรุงอาทิตย์ละครั้งนะคะ ฉีดพ่นน้ำหมัก สารอาหาร น้ำหมักเศษอาหาร หรือว่าไผมีแบบโปรตีนพืช จุลินทรีย์อะไรก็ฉีดพ่นได้ค่ะ ผสม 200 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ ฉีดพ่น หรือไม่งั้นถ้าเป็นพวกแบบที่ผงอะค่ะ อ๋อไม่ถึง200 ซีซีค่ะ ฟางขอโทษ ฟางพูดผิด ฟางปวด <laughs> น้ำหมักให้ผสมแค่ประมาณ15นะคะ 15 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ เดี๋ยวถ้าฮอด200มันจะเข้มข้นเกินไปนะคะ ตอนนี้มันสลับกันไป โอ้ ฟางเห็นแตงโมลูกใหญ่ละค่ะ ตอนนี้ฟางจื่ออะไรหลายอย่าง ฟางเลยสับสนกันนะคะ ต้องขออภัยด้วยถ้าบอกผิดไปนะคะ ฮู้ จ๊ะเอ๋ แตงโมของเฮาลูกใหญ่ค่ะ ตรงนี้จะพอฮองแล้วนะคะ เราต้องทำการเอาไม้มาฮองแล้วนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวพี่เส้นดินเล่นงานค่ะ นี่ลูกใหญ่กว่าอันแรกอีกนะคะ นี่สุดยอดเลยค่ะ ไปค่ะ ไปกันต่อค่ะ มีอีกหลายลูกเลยนะคะ ที่ติดลูกแล้วค่ะ ถือว่าปีนี้สมบูรณ์ค่ะ แต่ว่าบางทรงลูกอาจจะบ่ดกเท่าปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าก็โตเร็วดีค่ะ ฟางกะอัปเดตแตงโมแบบนี้ให้เบิ่งนะคะ ปีนี้อาจจะห่างๆแบบบ่ค่อยอัพทุกอาทิตย์เหมือนปีที่แล้วปานใดนะคะ แต่ว่าก็จะอัปเดตให้เบิ่ง พยายามอัปเดตเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแตงโมจะรอดได้เก็บผลนู่นแหละค่ะ ว้าว นี่จะเป็นจินตลาลูกยาวนะคะ นี่ค่ะ ฟางปลูกหลายสายพันธุ์นะคะ จะมีเป็นจินตลาลูกกลม ลูกยาว แล้วก็มีโนลี่ มีกินนารี มีตอร์ปิโด ฟางไม่รู้ว่าตอร์ปิโดมันต้น หน่วยเป็นจั่งใดนะคะ แต่ปีที่แล้วเห็นว่ามีตอร์ปิโดค่ะ แล้วฟางก็เก็บในไว้นะคะ อาจจะในบ่เยอะค่ะ แต่ก็บ่รู้ว่า ต้นใดเป็นพันธุ์ใดนะคะ ถ้าถามว่าแยกเบิ่งแค่ใบ แล้วก็แยกออกบ่ว่าต้นใดพันธุ์ใด ไอ้ต้นนี้พันธุ์หยัง <laughs> เบิ่งบ่ออกค่ะ ถึงสิปลูกแตงโมมาหลายปี ก็เบิ่งบ่ออกค่ะว่า ใบนี้ของพันธุ์นั้น <laughs> ใบนี้ของพันธุ์นี้นะคะ เพราะว่าถ้าสังเกตดีๆอะค่ะ ใบคือกันหมดเลยนะคะ ใบจะคือกันหมดเลย แต่แค่อาจจะใหญ่น้อยแตกต่างกันนิดเดียว ถ้าแบบบ่ศึกษาหรือว่าบ่เชี่ยวชาญกับมันจริงๆก็คงเบิ่งบ่ออกคืออย่างฟางนี่ล่ะค่ะ เพราะฟางก็เบิ่งบ่ออกนะคะว่าพันธุ์ใดเป็นพันธุ์ใด นอกจากจะเห็นลูกนะคะ ถ้าเห็นลูกก็ถ้าเป็นจินตลาฟางจะรู้ แต่ว่าถ้าเป็นตอร์ปิโดฟางลังเล เพราะฟางบ่ค่อย ปลูก แล้วฟางก็บ่ค่อยรู้เกี่ยวกับลายหรือว่ารูปทรงมันปานใดนะคะ แต่ส่วนหลักๆที่ฟางจะรู้จริงๆเลยก็น่าจะเป็นจินตลาค่ะ เพราะว่าจินตลาฟางจะปลูกมาซุปีอยู่แล้วค่ะ นี่แหละค่ะ เราก็ทำการย่างสำรวจ ตั้งแต่ปลูกมาเดือนหนึ่งฟางบ่ทันได้เคยพามา ย่างฝั่งทางนี้เลยนะคะ ฟางยังบ่ทันได้พาย่างมาทางนี้เลย เดี๋ยวมื้อนี้เรามาเบิ่งทางนี้กันบ้างค่ะ แต่ว่าทางเนี้ยหญ้าจะรกหลายเติบนะคะ จะเหมือนกับไอ้2ปีที่แล้วที่ฟางเคยอัปเดตไปอะค่ะ ที่ยอดวิวเยอะที่สุดในบรรดาแตงโมนะคะ ที่หญ้าท่วมยังเยอะเลย ปีนี้ก็ถ้าได้เก็บลูกก็ไม่ใช่จะทรงนั่นล่ะค่ะ ทรงหญ้าท่วม นี่แหละค่ะ ฝั่งนี้ก็งามค่ะ แต่บ่ค่อยเห็นดอกตัวเมียนะคะ ถ้าส่วนหลายก็จะเป็นดอกตัวผู้ซะส่วนหลายค่ะ ดอกตัวเมียบ่ค่อยเห็นมีเลยค่ะ จริงๆค่ะ จากที่การ มองเบิ่งและมองติดตามดู ดอกตัวเมียเรา บ่ค่อยมีเลยค่ะฝั่งนี้ร่อยหรอมาก นี่ค่ะดอกตัวเมียเห็นแล้วดอกหนึ่ง ขอทำการ ผสมเกสรให้จักหน่อย พะไอ้ ล้นเมื่อถ้าซาปะนี่ <laughs> เรียบร้อยค่ะ หญ้ารกค่ะหญ้ารกแฮง หญ้ารกแบบ จะเฮ็ดจั่งใดยังสิออกหมด <laughs> นี่ล่ะค่ะฝั่งตรงนี้ก็จะบ่ค่อยติดลูกนะคะฝั่งนี้บ่ค่อยติดลูกฟางก็งงแต่ว่าฝั่งไอ้ที่ฟางเอาหญ้าออกหรือจะเป็นนำหญ้าที่หญ้าอาจจะหญ้าสารอาหารเกินไปนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้แบบลูกบ่ค่อยติดหรือเปล่าเพราะว่าไอ้สี่แถวแรกที่ฟางพาเบิ่งไปก่อนหน้านั้นนะคะ ฟางทำการถอนหญ้าออกพยายามถอนให้เกลี้ยงนะคะ ถอนให้เกลี้ยงแล้วรู้สึกว่าดอกตัวเมียจะเยอะกว่าฝั่งตรงที่หญ้ารกๆอะค่ะ หลายเติบเลยค่ะ หญ้ารก น่าจะหญ้าปุ๋ยหญ้าสารอาหารได้ค่ะ นี่ล่ะค่ะก็จะประมาณนี้ เวลาเราปลูกแตงโมเราก็จะต้องมาคอยเบิ่งแล้วก็เรียนรู้การเติบโตของเขาไปเองนะคะเดี๋ยวเราก็จะรู้อะไรหลายๆอย่างเลยค่ะจากที่เราบ่รู้นะคะ ก็เหมือนกับฟางเพราะว่าฟางก็บ่ได้เก่งมาตั้งแต่ใดแต่ไรนะคะ ฟางก็ค่อยๆเรียนรู้กับสิ่งที่ฟางเฮ็ดเอาเองนะคะฟางก็พอได้รู้ค่ะว่ามันเป็นนำนั้นนำนี้ ถ้าไม่แน่ใจก็คือเปรียบเทียบไปเลยอะค่ะว่า ต้นหนึ่งลองเฮ็ดแบบนี้เบิ่งอีกต้นหนึ่งลองบ่เฮ็ดเบิ่งมันสิมีความแตกต่างกันจั่งใดนะคะเหมือนกับฟางพาเด็ดยอดไปต้นหนึ่งฟางบ่เด็ดอีกต้นหนึ่งฟางเด็ดนะคะก็สิทรงแบบนี้ค่ะ ฟางก็พยายามนี่จนตอนนี้ฟางก็รู้เกี่ยวกับแตงโมถือว่าพอสมควรอยู่นะคะ ก็นี่ล่ะค่ะวิดีโอนี้อาจจะจ่มดูไปสักนิดนึงนะคะยาวไปสักนิดนึงแต่ว่าก็เว้าสู่กันฟังค่ะส่วนคลิปนี้ฟางก็พามาอัปเดตแตงโม1เดือนกับอีก อาทิตย์หนึ่งนะคะ ให้เบิ่งว่าแตงโมตอนนี้ติดลูกประมาณนี้แล้วเนาะค่ะก็จะอัปเดตแบบนี้เรื่อยๆค่ะ นี่นะคะถ้าผู้ใดมีคำถามอิหยังที่ ฟางบ่ได้เว้าไปหรือว่าฟางบ่ได้เว้าเลยจากที่ฟางเฮ็ดวิดีโอเกี่ยวกับแตงโมมาแต่ว่าอยากรู้ก็สามารถพิมพ์ถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ใต้วิดีโอนี้ได้นะคะโอ๊ยฟางสับสนไปหมดละ ก็สามารถพิมพ์ใต้วิดีโอแตงโมได้นะคะฟางก็จะมาตอบให้นะคะเพราะว่าบางทีฟางก็บ่รู้ว่า ทุกคนต้องการรู้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอิหยังนะคะเพราะว่าแต่ละวิดีโอฟางก็จะบอกพิมพ์ไว้อยู่แล้วว่าฟางมาบอกอันนี้นะฟางมาบอกเรื่องนี้นะแต่ว่าบางทีฟางก็ ถ้าฟางบ่เจอกับโตหรือฟางบ่เจอในแตงโมของฟาง ฟางก็บ่ค่อยจะเว้าถึงนะคะ แต่ว่าถ้าอยากรู้ก็สามารถถามฟางมาได้นะคะ นี่ล่ะค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอโตไปแค่ส่ำนี้ก่อนนะคะ ฟางขอบคุณทุกคนที่กดติดตามและก็รับชมวิดีโอของฟางนำนะคะ ส่วนคนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ฟางนำเด้อค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกทีตอนลูกแตงโมเริ่มใหญ่แล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ